สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Rolex Explorer เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ใช่เรือนของผมเองนะครับ เพราะว่าเป็นเรือนที่คนรู้จักเนี่ยให้ยืมมานะครับ สืบเนื่องจากการที่ผมเนี่ยจริงๆชอบนาฬิการุ่นนี้มากๆนะครับ แล้วก็เคยมีโอกาสเนี่ยจะเป็นเจ้าของอยู่หลายครั้งมากๆแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะเอาเรือนหนึ่งที่ผมเคยชื่นชอบที่สุดเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันมีดีอะไรนะครับ แล้วก็ทำไมเนี่ยผมถึงหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มเลยนะ แล้วก็เหตุผลที่ยังไม่ได้ซื้อด้วยนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ ผมขอเล่าประวัติของ Rolex Explorer คร่าวๆก่อนนะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เลยนะครับ คือในยุคก่อนนะ ในยุคประมาณแบบ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยแน่นอนนะว่าโลกของเราอ่ะมันก็ยังแบบต้องการการสำรวจนะครับ หรือว่ายังไม่ได้แบบมีการค้นพบอะไรแบบมากมายเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการขึ้นไปสำรวจบนยอดเขานะครับ หรือว่าการสำรวจใต้ทะเลลึกนะครับ สมัยก่อนอ่ะมันก็ยังไม่มีข้อมูลแล้วก็ไม่มีเทคโนโลยีเท่าปัจจุบันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนยุคก่อนนะครับเขาก็เลยให้ความสำคัญกับการที่แบบไปสำรวจมุมต่างๆของโลกนะครับ การเดินทางไปในแบบพรมแดนใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครไปถึงนะครับ ซึ่งทาง Rolex เองเนี่ยก็ได้มีการสร้างนาฬิกามาเรือนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Oyster Perpetual นี่แหละนะครับในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะ เพื่อที่จะให้แบบนักสำรวจทั้งหลายนะครับได้เอาเรือนนี้ไปใช้นะ แล้วก็ได้เอาไปแบบทดสอบในสภาวะแวดล้อมต่างๆนานานะครับซึ่งหนึ่งในการทดสอบหรือว่าการเดินทางที่แบบโด่งดังที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดของ Rolex เลยนะครับ นั่นก็คือการเดินทางไปที่ยอดเขา Everest นั่นเองนะครับ ซึ่งในปี หนึ่งเก้าห้าสาม เนี่ยทีมในการสำรวจ Everest นะครับนำโดยเซอร์จอห์นฮันต์นะครับ แล้วก็อีก สอง คนที่เป็นบุคคลสำคัญนะก็คือเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารีนะครับ แล้วก็เทนซิงนอร์เกนะครับสองคนหลังเนี่ยเป็น สอง คนที่ได้มีการนำเอานาฬิกาของ Rolex เนี่ยเอาไปใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นน่ะตอนที่แบบขึ้นไปบน Everest เนี่ยยังเป็นรุ่น Oyster Perpetual อยู่นะ อารมณ์ประมาณว่าเอานาฬิกาเนี่ยไปทดสอบนะครับ ไปเก็บข้อมูลดูนะว่าเจอสภาวะน้ำแข็งนะครับเย็นเยือกติดลบฝ้าขึ้นอะไรแบบนี้มันยังทำงานได้อยู่ไหมนะครับ ซึ่งสุดท้ายในปีนั้นเองนะครับทั้งเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารีแล้วก็เทนซิงนอร์เกนะครับเขาก็สามารถพิชิตยอดเขา Everest ได้สำเร็จเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะว่าการปีนยอดเขาที่มีความสูงประมาณ แปดจุดแปด กิโลเนี่ยมันก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกระแสในตอนนั้นมากๆเลยนะครับ เป็นข่าวใหญ่โตโด่งดังเลยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเองเนี่ย Rolex เขาก็เลยมีการไปสอบถามไปพูดคุยกับทีมปีนเขานะครับว่าแบบนาฬิกาที่เขาเนี่ยเอาขึ้นไปนะครับตัว Oyster Perpetual ตัวนั้นแหละ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ มันดีไหมนะ มันมีข้อดีข้อเสียยังไง อยากให้ทาง Rolex เนี่ยปรับปรุงอะไรไหมเพื่อที่จะได้สร้างนาฬิกาที่แบบเอามาใช้สำรวจแบบนี้แบบจริงจังเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยในปีเดียวกันนั่นเองนะ Rolex ก็มีการนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาพัฒนานะครับ แล้วก็ออกนาฬิการุ่นใหม่ออกมานะครับ นั่นก็คือ Rolex Oyster Perpetual ที่มีชื่อว่า Explorer นั่นเองนะครับ คือว่าง่ายๆก็เป็นรุ่นพัฒนามาจาก Oyster Perpetual รุ่นปกตินะครับ โดยที่ที่มาที่ไปเนี่ยแน่นอนมันก็มาจากการที่เกิดจากแรงบันดาลใจจากการสำรวจนะครับ ความสำเร็จในการเดินทางต่างๆ นานานะครับ ซึ่งชื่อ Explorer เนี่ยมันก็มีความหมายตรงตัวแหละว่านักสำรวจนักเดินทางนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ มีตำนานเนี่ยมีที่มาที่ไปแบบเป็นประวัติศาสตร์สำคัญมากๆเลยเรือนหนึ่งของทาง Rolex นั่นเองนะครับ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้นะต้องนับว่าเป็นหนึ่งใน category พิเศษเลยนะครับ คือถ้าเกิดใครที่รู้จัก Rolex ดีนะ แล้วก็เข้าไปดูบนเว็บไซต์เขาอะเราจะเห็นนะครับว่า Rolex เนี่ยเขาจะมีการแบ่ง category เนี่ยเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มคลาสสิกนะครับ หรือว่ากลุ่ม Dress Watch นั่นแหละ เป็นตระกูล Datejust นะครับ Oyster Perpetual นะ หรือว่าจะเป็น Day Date Cellini อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือตระกูลนาฬิกาที่หน้าตาเนี่ยไปทางแบบทางการมากๆนะครับ ใส่ออกงานหรูๆนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่ม Sport ตระกูล Submariner จี เอ็ม ที Master หรือว่าเป็นพวก Tool Watch อะที่แบบใส่ใช้งานจริงจังนะครับ แล้วก็มีขอบเบอร์ซง bezel ในการจับเวลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หลักๆเนี่ยมันจะชัดเจนมากระหว่าง สอง กลุ่มนี้นะครับ แต่เรือนเนี้ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เรือนนะครับที่มันเป็น category แบบเหมือนจะอยู่ตรงกลางพอดีอะระหว่างความเดรสแล้วก็ความ Sport นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Rolex เขาจัด Explorer เนี่ยไปอยู่ในกลุ่ม Sport นะครับ แต่ว่าเรือนเนี้ยมันก็มีหลาย element หรือว่าหลายอย่างมากๆเลยนะครับ ที่ feeling เนี่ยมันยังไม่ Sport จัดขนาดนั้นน่ะ มันยังอยู่ในกลุ่มเดรสหรือว่ากลุ่มนาฬิกาแบบจริงจังใส่ออกงานได้อยู่นะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่เรือนของ Rolex เนี่ยที่มีความผสมผสานความ Sport แล้วก็ความเดรสเข้ามาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมเนี่ยเคยอยากได้เรือนนี้มากๆเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าอีกนิดนึงก่อนนะว่าตอนที่ผมแบบอยากจะซื้อ Rolex ครั้งแรกอะ่ะผมยังไม่ค่อยชินกับนาฬิกาที่มีขอบ bezel นะครับ คือผมตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมไม่รู้จะเอาขอบ bezel อะมาทำอะไรอะนะครับ คือจะเอามาจับเวลานะครับ ก็แบบไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนั้นจะซื้อ จี เอ็ม ที Master ก็แบบไม่ได้เดินทางบ่อยขนาดนั้น แล้วก็ถึงแม้ว่าเราเดินทางบ่อยๆจริงๆอะเราก็ดูเวลาในมือถือเอาอะไม่ได้ดูเวลาบนนาฬิกาพวก time zone ต่างๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากได้นาฬิกา Rolex ที่แบบมันไม่มีขอบอะแล้วพอผมไปดูตัวที่แบบมันไม่มีขอบนะครับ มันก็จะมี choice เป็น Oyster Perpetual นะครับ ซึ่งหน้าตาก็เรียบเหลือเกินนะครับ ไปดูพวก Datejust นะ อันนั้นก็มาทางหรูเลยนะครับ ยิ่งพวกขอบหยักขอบ Jubilee นะ เมื่อก่อนเนี่ยประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยคือแบบผมไม่เอาเลยนะครับ ไม่ชอบเลยนะ สุดท้ายเนี่ยก็มาเจอเรือนนี้นะครับ เห็นครั้งแรกนะผมก็แบบเฮ้ย มันคือรุ่นอะไรอะ่ะ มันมีความกึ่งกึ่ง Sport กึ่งกึ่งเดรสอะแล้วก็มันมีตัวเลข สามหกเก้า ที่แบบมันดูเด่นมาก แล้วก็ทำให้อ่านค่าได้ง่ายมากเลยนะครับ สุดท้ายก็มาค้นคว้าข้อมูลจริงจังนะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดผมจะซื้อ Rolex เรือนแรกจริงๆเนี่ย ผมจะซื้อ Explorer นี่แหละนะครับ เพราะว่ามีทุกอย่างตามที่สเปคผมต้องการเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไปถามที่ช็อปแล้วนะครับ เดินเข้าไปเลยนะ มีของด้วยนะครับ ของแบบวางโชว์เนี่ยพร้อมให้ซื้อเลยนะครับ แต่อะไรดลใจก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ซื้อกลับบ้านมานะครับ คือแบบอีกนิดนึงอ่ะจะได้ซื้อแล้วอ่ะ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นยังลังเลลังเลบางอย่างอยู่นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อกลับมานะครับ แล้วก็ปล่อยวันเวลาผ่านล่วงเลยไปนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยก็ไปเตะตา จี เอ็ม ที Master นะครับ แบบมี first impression เลยนะ แล้วก็ไปซื้อมาใช้งานเป็น จี เอ็ม ที Master แทนนะครับ อย่างที่เคยเล่าไปนะครับ ไปเจอมาที่ฮ่องกงนะ เห็นพนักงานใส่อะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมเคยเกือบจะได้แล้วอะแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสจะซื้อมาใช้งานสักทีนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ยังไม่ได้ซื้อเรือนนี้ เอาจริงๆนะ ผมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะ มันเหมือนเป็นความบังเอิญ เป็นโชคชะตาบางอย่างมากกว่านะ ที่แบบจังหวะที่จะซื้อเรือนเนี้ย มักจะไปซื้อเรือนอื่นก่อนพอดีนะครับ แล้วก็ในตอนที่แบบจะซื้อจริงๆแล้วนะครับ หลังจากที่แบบเข้าสู่วงการ Rolex แล้วนะ เริ่มอินกับ Submariner อินกับ จี เอ็ม ที Master แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมาดูพวกรุ่นอื่นๆแล้วเนี่ย มันมีจังหวะหนึ่งที่แบบผมแบบโอเค มันถึงเวลาที่เราต้องซื้อ Explorer ละ เพราะว่ามันเป็นเรือนแรกที่แบบเราถูกชะตากับ Rolex แล้วก็เราเข้าสู่แบรนด์ Rolex เนี่ยจริงๆก็น่าจะเรือนนี้เลยนะครับ มันก็ต้องมีแล้วล่ะจังหวะที่จะไปซื้อตอนนั้นนะครับ พอแบบเตรียมใจสุดๆแล้วว่า Rolex ประกาศเลิกผลิตเรือนนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ผลิตไซส์ สามสิบหก มิลขึ้นมาแทน ผมก็แบบโอ้โห มันแบบดวงชะตามันจะไม่ได้นะครับ มันก็แบบไม่ได้จริงๆอะนะครับ คือพอเขาประกาศเลิกผลิตอะราคามันก็ขึ้นนะครับ ก็คือแบบตามภาษาคนที่แบบเก็บไว้เนาะเขาก็คิดว่ามันไม่มีทำขายแล้วนะครับ ก็ปรับราคาขึ้นซะหน่อยนะครับ ผมก็ทำใจไม่ได้อีกนะครับที่จะซื้อราคาบวกๆขึ้นไปอะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าผมก็ยังคาดหวังว่าจะได้ซื้ออยู่สักวันหนึ่งในอนาคตนะครับ เพราะว่าเป็นเรือนที่แบบมันมีประวัติศาสตร์กับผมจริงๆนะครับทำให้ผมได้รู้จักนาฬิกายี่ห้อ Rolex เนี่ยอย่างเป็นจริงเป็นจังก็คือเรือนนี้นั่นเองนะครับ โอเค ที่มาที่ไปเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะเยอะละนะครับ เดี๋ยวมาดูนาฬิกากันเลยดีกว่านะว่ามันมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ แล้วก็น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะคือเรื่องของหน้าปัดนะครับ Rolex Explorer เรือนนี้นะครับเป็นรุ่น สามสิบเก้า มิลนะที่หน้าปัดด้านในเนี่ยเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วนะครับคือก่อนที่เขาจะเลิกผลิตไปเนี่ยในช่วงไม่กี่ปีนะครับเขาจะมีการปรับดีไซน์หน้าปัดด้านในนิดนึงนะสังเกตง่ายๆเลยนะครับเลขสาม หก เก้าเนี่ยด้านในมันจะเป็น lume นะครับคือรุ่นก่อนหน้านี้นิดนึงเนี่ยเลขสามเลขหกเลขเก้าเนี่ยมันจะเป็นหลัก marker เป็น white gold นะครับไม่ได้มี lume มาให้นะจะเป็นแบบสีเงินเงินเงาเงาเลยซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็จะชอบแบบเก่ามากกว่านะให้ตัวเลขมันมีความเงาเงาวาวนะครับแต่ตัวเนี้ยที่มันเป็นตัวล่าสุดก่อน discon เนี่ยผมว่ามันก็มีข้อดีตรงที่เรื่องการเรืองแสงในที่มืดอ่ะมันจะสว่างวาบขึ้นมาได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับคือตัวก่อนเนี่ยที่แบบมันไม่มี lume ตรงตัวเลขมาให้อ่ะเวลาเข้าที่มืดเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเป็นหลุมดำอ่ะนิดนึงนะครับพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้เรืองแสงอะไรนะแต่ตัวเนี้ยคือผมเรียกได้ว่ามันเป็น Explorer ที่แท้จริงนะครับเพราะว่า lume เนี่ยมันอ่านค่าได้ง่ายนะแล้วก็สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยใส่เรือนเนี่ยไปเข้าป่าเดินป่านะครับหรือว่าไปในที่ที่แบบมันมีแสงน้อยๆอ่ะมันก็จะสว่างขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราอ่านค่าได้ง่ายในสภาวะที่แบบเรากำลังสำรวจสถานที่ต่างๆอยู่จริงๆนะครับก็สมชื่อ Explorer มากกว่านะในมุมมองของผมนะครับเพราะว่ามันอ่านได้ง่ายมากกว่าด้วยนะครับซึ่งการที่เขาถม lume มาให้ตรงตัวเลขเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่มันทำให้สีสันเนี่ยมันดู balance กับตัว marker ด้วยนะครับคือมันจะไม่มีความโดดจากตัวแบบที่มันเป็นตัวเลขออกมาเงินๆเหมือนกับตัวก่อนอ่ะอันเนี้ยมันก็จะเป็นโทนขาวๆเนี่ยไปด้วยกันได้ดีเหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดถามผมนะผมแอบชอบตัวเนี้ยมากกว่าตัวที่แบบมันเป็น marker white gold นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเรือนเนี้ย ตัว marker ต่างๆนะครับ พวกขอบต่างๆ มันก็เป็น white gold อยู่นะ พวกที่เราเห็นมันมีความประกายเนี่ยไม่ได้เป็น stainless steel นะครับทำให้พอกาลเวลาผ่านไปเนี่ยพวก marker สีมันก็จะแบบไม่หมองไม่หม่นไม่ได้มีคราบอะไรขึ้นมานะครับ ก็จะมีความคงทนมากกว่า marker stainless steel ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแรกนะของหน้าปัดที่แบบมีความแตกต่างกับรุ่นก่อนๆนะเผื่อใครที่จะลองไปสังเกตดูนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของหน้าปัดเนี่ยจริงๆก็เรียบง่ายมากนะ เป็นสีดำเรียบๆเลยนะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยต้องพูดถึงกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น sapphire crystal มีความนูนขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ original ดั้งเดิมของ Rolex Explorer เนี่ยมันเป็นไซส์ สามสิบหก มิลนะครับ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยมันจะนูนกว่านี้นะ คือรุ่นนี้พอมันเป็น สามสิบเก้า มิลอะ feeling มันจะดู modern ขึ้นเยอะเลยนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะเรื่องกระจกนี่แหละที่แบบทำมาค่อนข้างจะเรียบ แล้วก็มีความชิดขอบ bezel นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาเรื่องความวินเทจความแบบ modern นะ ตัวเนี้ยจะดู modern กว่ามากๆนะ ตัว สามสิบหก มิลก็จะดูไปทางวินเทจไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันก็จะดู Sport มากขึ้นด้วยขนาด case size ที่แบบมันใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่ Rolex เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของเขามาช้านานนะครับ นั่นก็คือกระจกเนี่ยมันไม่ได้มีการเคลือบ anti reflect coating มาให้นะครับ ผมก็เข้าใจนะว่า Rolex เนี่ยอยากจะแบบอนุรักษ์ความดั้งเดิม ความแบบเป็นกระจกเดิมๆอ่ะไม่ได้แบบมาต้องเคลือบสารเรืองแสงอะไรนะครับ เพราะว่าการที่แบบมีการเคลือบ anti reflect coating เนี่ยอนาคตมันอาจจะมีโอกาสที่พวกสารต่างๆเนี่ยที่แบบมันเคลือบไว้อะมันลอกได้นะครับ หรือว่าการที่แบบกระจกมันไปเจอริ้วรอยเจอขีดข่วนอะไรแบบนี้ทั้งๆที่มันเป็น sapphire นะ แต่ถ้าเกิดมันมี anti reflect coating อยู่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นรอยขีดข่วนที่แบบเราเห็นได้ชัดนะครับ ดังนั้นเนี่ย Rolex เขาก็อาจจะคิดว่าอยากจะแบบทำกระจกที่มันจะอยู่ได้ยาวๆจริงๆอ่ะที่แบบมันจะไม่เกิดริ้วรอยจริงๆนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะไม่เคลือบอะไรเลยนะ ก็ปล่อยเป็นกระจก sapphire เรียบๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการแบบหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะ เราก็จะเห็นว่ากระจก Rolex มันจะมีฝ้ามากกว่ายี่ห้ออื่นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ จะดูไม่ได้เรียบร้อยมาก ดูแบบไม่ได้ใสกิ๊งมากนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบมากนะ ผมเองแรกๆก็ไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ยิ่งไปเจอนาฬิกาที่แบบมันตัดแสงเนียนๆกริบๆอ่ะ เห็นหน้าปัดด้านในแบบชัดๆอ่ะ ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไม Rolex ไม่ทำแบบนี้สักทีนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจในมุมที่ว่าถ้าเกิดเราต้องการนาฬิกาที่แบบมันจะอยู่ยาวแบบ ห้าสิบ ปี ร้อย ปีอ่ะ มันก็ต้องแบบเลี่ยงการเคลือบพวกนี้แหละนะครับ ที่จะทำให้หน้าปัดเนี่ยมันดูอยู่ได้ยาวมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ได้อย่างเสียอย่างนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยคือเรื่องของเคสนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าเรือนนี้มันเป็น case size สามสิบเก้า มิลนะครับ มันก็จะดูใหญ่ดู Sport ดูมีความเต็มข้อไม้ข้อมือมากขึ้นนะ ซึ่งขนาดตัวเรือนแบบนี้ผมว่ามันอยู่ในจุดที่หลายๆคนเนี่ยกำลังตามหาอยู่เหมือนกันนะครับ วัดออกมาเนี่ยประมาณ สามสิบเก้า เกือบๆเป๊ะเลยนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยวัดให้ดูซะหน่อยนะ ถ้าเกิดวัดจากเคสเนี่ย สี่สิบ สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจาก end link นะครับก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะเป็นประมาณ สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งไซส์แบบนี้ผมว่ามันเป็นไซส์ที่มันอยู่ตรงกลางของ Rolex หลายๆรุ่นนะครับ คือง่ายๆปัจจุบันนี้ Rolex เขาพยายามจะลดไซส์ สามสิบเก้า ลงไปเยอะแล้วนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยทั้ง Oyster Perpetual นะครับแล้วก็ Explorer เนี่ยจะมีไซส์ สามสิบเก้า ให้เลือกทั้งคู่เลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเป็น Explorer นะจะมีแค่ สามสิบหก มิล แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Oyster Perpetual เนี่ยเดิมทีเคยมี สามสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ มีเป็น สี่สิบเอ็ด มิลแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยนาฬิกา สามสิบเก้า มิลเนี่ยค่อนข้างจะหาได้ยากละของทาง Rolex นะ ซึ่งเรือนเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในออปชันที่มันได้ทั้งความ Sport ทั้งความลุยแล้วก็ความเดรสแล้วก็อยู่ในไซส์ สามสิบเก้า มิลด้วยนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นไซส์ที่หลายๆคนเนี่ยกำลังต้องการแล้วก็อยากจะได้มาใช้งานเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่แบบข้อมือไม่ได้ใหญ่มากอะสามสิบเก้า มิลเนี่ยมันเป็นไซส์ที่แบบทำให้มันดู Sport แล้วก็ดูเต็มข้อไม้ข้อมือ แล้วมันก็แบบไม่ได้มีความกางด้วยนะครับ ถือว่าเป็นไซส์ที่แบบเหมาะกับคนข้อมือเล็กๆ หรือว่าข้อมือคนเอเชียได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะ ดูเวลาอย่างเดียวเลยนะครับ เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown นะครับ คลายออกมาก่อนนะครับ หมุนขึ้นเนี่ยเป็นการขึ้นลานด้วยมือนะ smooth มากนะครับ feeling การขึ้นลานของ Rolex เนี่ยจะผู้ดีผู้ดีเลยนะครับ ดึงมาทีหนึ่งก็ตั้งเวลาแค่นั้นเลยนะครับ ไม่ต้องตั้งอะไรเยอะนะ เพราะว่าเรือนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีช่องวันที่อะไรมาให้นะครับ ส่วนฝาหลังของ Rolex นะครับแน่นอนนะว่าก็มาเรียบๆเลยนะครับ ไม่เคยเปิดโชว์เครื่องอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การขัดเงาเนี่ยสังเกตดูนะว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบขัดด้านหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการขัดเงาแค่ด้านข้างเท่านั้นนะครับ ซึ่งเวลามองจากด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีความแบบ Sport มากๆนะตัวสายอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็จะมีความเดรสแอบแฝงเนี่ยตรงขอบ bezel ที่มันจะมีความเงามากๆแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกอ่ะมันก็เลยทำให้เรือนนี้มีความผสมผสานมากเลยระหว่างความลุยแล้วก็ความเดรสนะครับ สามารถใส่ไปงานทางการก็ได้นะครับ หรือว่าจะแบบใส่ไปลุยเดินป่าเนี่ยมันแบบได้หมดเลยในเรือนเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะ เรือนนี้ผมคงไม่ได้ตัดสายให้ดูนะครับ เพราะว่ามันแบบเป็น new เลยนะครับ มันไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับ ยังไงก็จะลองทับๆขึ้นข้อให้ดูแบบประมาณนี้แทนนะครับ อย่างเงี้ยสังเกตดูนะว่าเต็มข้อมือผมพอดีนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยไม่ได้กางอะไรออกมาเยอะนะครับ ซึ่งตัว buckle เนี่ยก็เป็นแบบ twin lock แบบนี้นะครับ ล็อกเข้าไปแล้วก็ snap มาตรงนี้ด้วยนะทำให้เรื่องความแน่นหนาเนี่ยก็หายห่วงเลยนะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณแบบนี้ ซึ่งในการสวมใส่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบพอดีข้อมือมากอะแล้วก็มันให้ความรู้สึก Sport จริงๆอะนะครับ คือถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าหน้าตามันเรียบมากเลยนะ เรียบเกินไปที่จะเรียกว่านาฬิกา Sport อะแต่ด้วย element หลายๆอย่างนะครับ ตัวเลข สามหกเก้า นะครับ แล้วก็ด้วยขนาด case size มันอะแล้วก็การ finishing ตัวเรือนแบบเป็นด้านๆแบบนี้ มันก็ดู Sport มากกว่านาฬิกาปกติแน่ๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเราเอามาเทียบกับ Oyster Perpetual นะครับไอตัวนั้นอ่ะมันก็จะดูแบบเดรสไปเลยนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะดูใหญ่โตดูโอ่อ่าแล้วก็ดูมีตัวเลขที่มันดูลุยมากขึ้นอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเรือนเนี้ยผมว่ามันก็น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการนาฬิกาที่มันได้หลายลุคจริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากได้แบบเดรสจัดๆนะ ยังไงมันก็ต้องไป Datejust หรือว่า Oyster Perpetual ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะฉลับมาลุยๆ ใส่ไปเที่ยวในวันสบายนะครับ เสื้อยืดกางเกงยีน แล้วก็ดูแบบไม่ได้มีความคุณหนูมากอ่ะ ตัวนี้มันก็จะตอบโจทย์มากกว่าเยอะนะครับ ด้วยตัวเลขด้วยดีไซน์หน้าปัดที่แบบมันดูมีความ ลุยมากขึ้นนะครับ โดยภาพรวมก็นับว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่น่าเก็บนะสำหรับคนที่กำลังสะสม Rolex นะครับ แล้วก็กำลังมองหานาฬิกาไซส์แบบพอดีพอดีนะครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์เนี่ยยาวนานมากๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีแค่ไซส์ สามสิบหก มิลให้เลือกนะครับ เรือนนั้นเนี่ยผมเคยจับจับดูละ มันก็จะแบบมีความวินเทจมากๆเลยอะ่ะ คือถ้าเกิดใครแบบต้องการความดั้งเดิมนะ แล้วก็ต้องการแบบประวัติศาสตร์จริงๆอะ่ะ ผมว่าไป สามสิบหก มิลมันก็โอเคนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้ไซส์ที่แบบมันเป็นไซส์ต้นตำรับจริงๆนะครับ แล้วก็มีความย้อนยุค มีความเป็น original สูงมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการนาฬิกาที่มันจะสวมใส่ได้แบบหลายโอกาสมากขึ้นน่ะ ผมว่า สามสิบเก้า มิลเนี่ยดีกว่าเยอะนะครับ แล้วก็สามารถใส่ใช้งานได้หลากหลายมากกว่าด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปตัดสินใจเลือกซื้อกันดูได้นะครับ ส่วนราคาเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาทนะ คือเมื่อก่อนเนี่ย สองแสน ต้นหรือว่า แสนเก้า เนี่ยหาได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือแบบไป สามแสน อัพแล้วนะครับ ยังไงใครที่อยากได้เนี่ยก็อาจจะต้องไปตามหากันหน่อยในตระกูลเว็บบอร์ดนะครับ ในตระกูลกลุ่ม Facebook นะครับ กลุ่มขาย Rolex อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองไปตามหากันดูได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ